อืมหาอีกแล้วหาอีกแล้ว
ข่าวช่องวันเปิดแคมเปญเลือดข้นคนข่าวครับ เปิดรับสมัครคนที่สนใจร่วมงานกับเรา เข้าถึงทุกประสบการณ์ข่าวไปกับเรา
อ่ะอันนี้ของย่าอันนี้ของย่า
ไม่ว่าจะเป็นผู้ประกาศข่าวกองบรรณาธิการข่าวหรือว่าทีมข่าวก็ตาม
ของย่ามาเอามา วางก่อนวางก่อนของย่ามาลงนั่งลงนั่งลงก่อน
ถ้าคุณคิดว่าใช่
อืม
เหยื่อเสี่ยงกำมะลอโผล่อีก หลอกพระและผู้รับเหมา
มานี่ เอามา
ขอเป็นเจ้าภาพบูรณะศาลาวัด สามสิบล้าน
เอามานี่
สั่งวัสดุก่อสร้างรอแต่เสียงล่องหน
ของใครเนี่ยของใครเอามาเก็บไว้ เก็บไว้ลูกมา
กอรมนแจ้งจับเจ็ดแกนนำฝ่ายค้านและพวกจัดเวทีเสวนายุยงปลุกปั่นขณะฝ่ายค้านเตรียมแจ้งความกลับ
ของย่าเอาย่าอ๋อใครย่า มานี่เอามานี่ เอามาไวๆของใครเนี่ยของใคร
ผู้พิพากษาศาลจังหวัดยะลาเครียดคว้ามือถีบตัวเองหลังตัดสินคดีความมั่นคง
ของย่าเนี่ยของย่าเนี่ยเอามา มาเอามา เอามา เอามา เอามาดิ อืม นี่เนี่ยนี่นี่เนี่ยนี่เนี่ยมาเอามาของใครเนี่ยของใคร ของใครเนี่ยเอา ของใครเนี่ยมาอย่าไปอมเดี๋ยวติดคอ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับข่าวภาคค่ำสำนักข่าวไทยอสมทนะครับค่ำนี้อยู่กับผมธีรวัฒน์พึ่งทองและคุณวรรณสิริสิริวัฒน์นะฮะ
อืม
ค่ะ
ก็พูดคุยข่าวสารกันเข้ามาทาง Facebook Live ของสำนักข่าวไทยกันหน่อยนะฮะวันนี้เมืองกรุงโดนฝนถล่มในหลายพื้นที่มีน้ำท่วมขังรอระบายอีกแล้วนะฮะ
ค่ะ ใช่ ส่วนภาคเหนือวันนี้ช่วงเที่ยงเที่ยงบ่ายๆ
มา มาให้ย่า มา มานะ
ไฟดับกันหลายจังหวัดเลย
ใช่ฮะก็มีการแถลงทางการไฟฟ้าออกมาว่ามีระบบขัดข้องที่เกี่ยวกับตัว
มาดิเอามาเอามา เอามานี่เอามานี่เอามานี่
จักรดับไฟนะฮะ
ใช่ใช่แต่ว่าตอนนี้
มานี่มา
ตัวเสาไฟ
ก็คือ
นี่มานี่
ปกติแล้ว
เอามา
ครับ
นะคะเพียงแต่ว่าก็มีคนเป็นห่วงว่าไม่อยากจะให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้เพราะบางคนบ้านเขามีคนแก่แล้วก็ต้องใช้ใช้ไฟฟ้าในการที่จะใช้ช่วยหายใจอะนะคะช่วยหายใจหรือว่าเครื่อง
อืม อืม อืมอืม แล้วของ